Skill ultimate ยังไม่พร้อม
Shut down. Double kill. An ally has been defeated. Legendary. Your team has destroyed a tower. Double kill. An enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double
เอาเลยฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง 151 แล้วก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกแล้วนะเพื่อนมาครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง Tulen นะ ไม่ได้หยิบมากลางครับ ป่าเท่านั้นถ้าเป็นช่องผม Tulen กลางอย่าหวังว่าจะได้เห็น เพราะว่าเจ้าของช่องเล่นไม่เป็น <laughs> ยังมีคนเล่นอยู่ไหมครับ Tulen กลาง มันตัวมันไม่ค่อยมีซีซีอ่ะหยิบมาแล้วชอบโดนเพื่อนด่านะครับ แต่ผมว่า Tulen ป่าตอนนี้มันก็เริ่มจะ drop ๆแล้วนะ ไม่ค่อยได้เจอคนหยิบมาป่าเท่าไหร่ครับ ถ้าเขาจะเล่น mage เวทเขาจะไปเล่นพวกคีล่าเพนอะไรพวกนี้กันนะ Tulen ก็จะน้อยๆลงนะครับ แต่ก็ยังคงเล่นได้เหมือนเดิมนะ โอเคมาโฟกัสกันในส่วนของตัวเกมกันบ้างดีกว่า ตอนนี้ผมเจอใครป่าก็ไม่รู้นะครับ ยังไม่เห็นตัว แต่ดูจากฮีโร่แล้วสายฟ้าผมน่าจะช็อตเข้านะ ไอริเตี๋ยวเงี้ยบางๆได้ครับ แต่ถ้าปล่อย late ก็ไม่แน่ใจว่าจะไหวกับไอรินะ โอเคตอนนี้เจอนาคอสมาถึงก็เปิดกันเลยครับปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยเก็บช้างได้แต่ว่าไม่น่ารอด โดนนาคอสปาดหนองไป เอ้ยเตี๋ยว เอ้ยไม่ใช่เตี๋ยวรอเลี้ยว โอเค สรุปว่ารอดนะครับเมื่อกี้ ลุยกันต่อที่เลนล่าง ชักหน้าทำไมมันเดินห้าวจังกับเพื่อนโบรอุ๊ยนิดเดียวแต่ว่าได้อยู่ ได้ไหมได้ไหมเรามีเฮเลน แต่ว่า skill ผมหมดตอนนี้ เอามังกรแล้วกันเอาชัวร์ๆนะครับ มาเพื่อนถ้าเลนล่างมันไม่ได้อะไรก็มาตรงนี้ดีกว่า ชัวร์แน่นอน ทีมเขาก็ไม่น่าจะมาปั่นป่วนเราได้นะครับ นาคอสเห็นล่าสุดอยู่ที่เลนบนเนาะ ตีไป โอเคแยกย้ายครับ กลับไปฟาร์มต่อวิแล้วเลนกลางเพื่อนโดนเสิร์ฟ มาอยู่วัยรุ่น skill หมดไม่เป็นไรครับ ไปก้มหน้าก้มตาฟาร์มต่อนะ Tulen ถ้าเกมมัน snowball ผมว่าเป็นตัวที่โหดมากเลยนะครับ skill มันแบบโหโกงอะ่ะแค่เดินผ่านก็ครึ่งหลอดต้องมีนะสำหรับตัวบางๆ แต่ว่าถ้าปล่อย late มานี่ไม่แน่ใจว่าตัวมันจะแบกได้นะครับ ผมว่า late game แทบไม่เข้าเลยแหละ ถ้าอยากจะให้ดีจบสักต้นเกมกลางเกมกำลังดีนะครับ 10 นาทีขึ้นเนี่ยจบได้ก็โอเคแล้วนะ ถ้ายื้อไปสัก 20 นาทีก็ฮาอยู่เหมือนกันตัวนี้ อุ๊ย มันมาเอาลอเรียวผม เอนาคอส บอกไว้เลยว่าแค้นนี้มีชำระแน่นวน ปล่อยไปก่อนครับ ปล่อยไปก่อน เราก็ skill ยังไม่แรงพอที่จะไปปิดเขานะ แต่ว่าเลล่าตรงนี้น่าสนใจมากครับไบเอาไป อุ้ยตาห้าวจัดตัวนี้ เอ้า โดดเข้ามานึกว่ามี ulti นะ โอ้ย มั่นใจนะครับ ช็อตมั่นใจจะเอาเทลเรา โดนเองซะงั้น ยังไม่มีอะไรนะครับ ฟาร์มไปก่อนนะ ใกล้จะ4 นาทีแล้วด้วย จริงๆ Tulen เป็นตัวที่ทำ offlane โหดนะครับ ถ้าพา offlane เล่นก็ดีนะ แต่ว่าตานี้เดี๋ยวผมดูอีกทีครับ เลนล่างก็น่าสนใจ นาคอสเขาก็อยู่เลนล่างด้วยนะครับ ตอนนี้ ผมบอกเลยว่าเลนบนไว้ก่อน เลนล่างนัวแน่นอน จังหวะนี้ลอเรียวเปิดวงมา ulti ลำนัวครับ ได้หรือเปล่าโอ้ โดนแช่ แต่ว่ามีล้าง โอเค รอดป่ะลอเรียว มุมดีครับตรงนี้ ลอเรียวไม่รอดก็ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้ Tulen ผมคลั่งจัด ดูสายฟ้ารอบๆตัวผมครับ ปอแป๊บเปียประแน่นอน เอาไปกิน แล้ว triple kill มา ต่อไปเราจะไปล่า quad kill กันนะครับ ที่เลนล่างถ้าไบรท์ไม่โดนซะก่อน
กำลังถูกส่งออกไป
ถ้าแวะมาตีครีมงี้ไม่น่าทันแล้วนะครับผมว่า โอเคเพื่อนดึงเกมไว้กำลังเดินกำลังเดิน มา ฟีดโบะเรียบร้อย จริงๆก็ถือเป็น quad ไหม ถ้าจำนวนอ่ะใช่ครับ แต่ว่าระยะเวลามันไม่ได้ไง ทิ้งนานไปหน่อยนะ น่าเสียดายไม่เป็นไรครับ โอเค หลังจากที่แก๊งเลนล่างสำเร็จเรียบร้อย ต่อไปก็ไปเลนบนสินะ แต่ซินเขาก็แลยืนได้นะผมว่า ชิวๆเลยครับ ขอเอาฟ้าก่อนแล้วกันเพื่อน ก่อนจะไป อุ๊ย หน้าตีบน โอเค ไม่ต้องละ <laughs> ถ้าซินไปตีนี่น่าจะแตก นาคอสรออยู่นะครับ โอเค ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มรอไปแล้วกันนะเพื่อน ฟาร์มทั้งเกมมา Tulen ผม ตัวนี้มันมีเงินแล้วมันเก่งมากๆนะครับ เดินผ่านก็ล่วงได้นะ นี่ดูขนาดไม่ค่อยมีเงิน นาคอสมาลองหน่อย โบร โอ้โห แล้วเป็น dominating สวยครับ ซินเนเทรียก็ฉีกกลางไปเลยนะ แต่ว่าก็จะเอกับไอริ ถ้าวิ่งขึ้นมาเลนบนได้ไวๆอาจจะได้ป้อมบนนะครับ โอ้โห creep นิดเดียวทันปะ ไม่ทันเพื่อนออกมาก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ตรงนี้เอาไปก่อน โอ้โห ผ่าไม่โดนเต็ม combo นะครับ สายฟ้าเลยไม่ขึ้น แต่เลือดเหลือจึกนึงและอาจจะได้ป้อมบน เลนกลางไม่ต้องห่วงครับ มีเทลคอยกันนะ แต่ไม่แน่ใจว่าไอริจะมีใครมาช่วยหรือเปล่า จะหนีไปไหนเพื่อน เอาไปก่อน โอ้โห ปอแปะเปียประ เอ้า แล้วเตี๋ยวอยากจะมาช่วยเพื่อนหรือจะมาการบ้าน ฮัลโหล เอาละได้ด้วย <laughs> ซูมลัดแบบชิวๆเลยนะครับ ต่อด้วย Dark Slayer ไป จริงๆกลางก็น่าไปเอานะครับ แต่ว่าแบ่งคนไปเนาะ จะได้ balance คนเรามีเยอะกว่าครับ ตอนนี้ไบค์กำลังดันอยู่เลนล่างนะ มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน ใส่ครับจังหวะนี้ โคตรนัว โคตรชุลมุนและโบรเอาไปก่อน สวย ป้อมกลางยิงไปเลยเพื่อน ไม่ต้องกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น ไปครับ จะต่อป้อมสองได้หรือเปล่ามารอดูกัน มีแนวโน้มว่าจะได้สูงนะ ขอฉีกมาเก็บ stack แป๊บครับ แล้วก็จะรีบกลับไปเติมละ โอ้โห คือออกมาแป๊บเดียวทีมเขาเสิร์ฟทีมผมยับเลยอะมาแล้วเพื่อน ไหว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 หมดไหวหมด อุ้ยเตี๋ยวโดน แต่ว่า เอ้ย ผมชอบจำสลับจังวะ ไอเตี๋ยวกับล้อเลี้ยวเนี่ย หรือมันคล้ายๆกัน แต่ไม่เป็นไรครับ ทีมผมชนะไฟก็พอ โอ้ เออ เออ อือหือ เน็ตเอาให้ โอเค Wi-Fi ต้องเข้าจังหวะนี้ แล้วทำไมไม่เปิด Wi-Fi ตั้งแต่แรกไม่เข้าใจงง แล้วมันใช่เรื่องไหมเนี่ย ผมมาตายเพราะเน็ตหลุดเนี่ย หัวจะปวดแล้วเขาได้ shutdown ด้วยนะประเด็น โอ้โห นาคอส โอ้ย ไม่รอด แล้วตอนนี้สกอร์เริ่มไหลแล้วนะครับ ตาย1ตัวแล้วก็ตายรัวๆมาเลยนะ หัวจะปวด โอเค เราต้องคุมสติไว้ให้ดีๆแล้วครับ ตอนนี้เกมเริ่มจะเสียแล้วนะ โดนไปแล้ว1ไอรีจะเกิดเอาไม่ใช่อะไรนะครับ โอ้โห ไม่รอด โอเค หนีไปเพื่อนซินเทีย หนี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  ดีเพื่อนดี ทำดีมาก พยายามจูกหลบไอรีอยู่ครับ จังหวะนี้ไล่กันจัด โอ้โห อุ๊ย นึกว่าโดน ถ้าไม่โดนอย่างนี้ก็มีโอกาสรอด โอเค ไม่รอดแล้วแบบนี้
Your team has destroyed a tower.
ไม่เป็นไรครับ แล้วผมมาตายรัวๆ เสา3ตัวติดกันแล้วเนี่ย เริ่มแปลกๆแล้ว โอเค ได้อยู่ครับ ตรงนี้ รอเลี้ยวลำไม่ทัน damage เบิร์ดไวจัด โบ๊ะ สวย เดี๋ยวมันคิวมา
นาครอสเหลือน้อยแล้ว
ไอรี โอเค เทลได้อยู่ สวยครับ แลกกันไปตรงนี้ แล้วตาย5ตัวแล้วนะประเด็น ซิน ไหวเปล่า ไม่ไหวก็ถอยก่อน เอาไบดีกว่า ใกล้ๆ ช้างใกล้กว่า เอาก่อน โอเค ตามเพื่อน ไบก็เดินเร็วเหลือเกิน อยู่แถวนี้ไม่เอ่ย โอเค ไม่อยู่นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเคลียร์ล่างแล้วก็เอามังกรกันดีกว่า มีเทลครับ แป๊บเดียว <laughs> และเราเลี้ยวเขาบ่นอะไร <laughs> น่าจะไม่ได้ลำนะครับ หัวอุ่นนิดหน่อย ใจเย็นเพื่อน ไหวอยู่ ไหวอยู่ มันยังไม่ได้ขนาดนั้น เกมนี้ โดนรับ2ครับบันเทิงอย่างนี้ เฮ้ย สกอร์ไหล เป็นท้อว่ะ โอเคไปครับลุยกันอีกสักตั้งนั่นไงตัวดีที่พุ่มเดิมแต่ว่ารอบนี้ยังได้อยู่ อย่างน้อยก็แลกกันไปแล้วกันนะ ไม่เสียฟรีแล้วครับ ก็อตสเลเยอร์เกิดจังหวะนี้ทีมผมก็ได้เหมือนเดิมแล้วช้างมาทำอะไรเพื่อน มาคนเดียวอย่างนี้มันก็จะหยาบๆหน่อยนะปล่อยไปเลยครับทีมเขาเสียหนึ่ง โอเคคีปข้างก็ถือว่ายังไม่สูงมากแต่ก็ได้อยู่นะครับ ไปเพื่อน let's go ลุยลุยลุย โอ้ยตกใจหมดตกใจหมด เพื่อและซินโดนแช่แต่ว่าได้อยู่ทีมผมแบบคลั่งจัดนะตอนนี้มีเกาะก๊อตก็เดินชิลเลยครับไม่กลัวอะไรใดทั้งสิ้น หล่อเลียวเปิดวงเข้าไปลำแล้วจังหวะนี้ ได้หรือเปล่า วิ่งนิดเดียวโอเคแต่ว่าก๊อตเข้าไปชิดหน้าบ้านแล้วทีมสตูจะทำยังไงจังหวะนี้นาคอสเข้ามาสไลด์ปาดไปก่อนแต่ว่า damage ไม่เข้าเท่าไหร่ฮิวจากเฮเลนบอกเลยว่าโคตรเวอร์โอ้โหแล้วตรงนี้ไบค์คลั่งหรือเปล่าเก็บทีมผมไม่ได้2แต่ว่ายังคงอยู่ยังได้อยู่มาดี จบไปเลยครับตรงนี้ ปล่อยสุดท้ายทีมเขาพยายามทำเต็มที่นะ damage ผมว่าล้นจัดทีมเขาอะแต่ว่า ทีมผมอึดกว่ามีเฮเลนไง ก็เลยค่อนข้างจะได้เปรียบหน่อยนะโอเคก็ไปดูผลงานกันดีกว่าว่า Tulen ของผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับตานี้ไปดูกันเลย let's go ฟริงเป็น commander 3ขีดนะครับแล้วก็ได้คะแนนอันดับ1มา โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วจ้ะ